รู้จักวันแรกแจกสร้อยเพชรมึงพี่คนเนี้ยเขาเคยมาจีบแก้มไปไหนก็จะต้องแบบว่ามีบอดี้การ์ดจนแบบกลัวเขาเพยายามขอเป็นแฟนในระยะเวลาแบบสามอาทิตย์อย่างเงี้ยมึงมาเรียกกูที่รักมั่เหมือนไม่ใช่น่กออกปะเรียกว่าออกมาแชลิวีรกรรมกันอย่างต่อนเนื่องสำหรับเรื่องราวของในฮอตอดีตแฟนของดาราสาวคณะลินยรัต์โดยในฮอตสร้างเรื่องราวไว้มากมายตั้งแต่คบซ้อนมีโลกสองใบ แอบอ้างเบืองสูงแอบอ้างคนมีชื่อเสียงคนใหญ่คนโตนในประเทศให้แหวนมั่นเพชรปลอมทองปลอมนอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอกหลายรายที่เคยเจอวีรกรรมของไฮโซเก้คนนี้ล่าสุดแก้มสรันรัดนั่งแบบสาวสวยได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งในฮอตเคยมาจีบเธอเจอกันวันแรกก็ใ้้ซ้อยเพชรเลยจ้าแต่แก้มรู้สึกถึงความผิดปกติเลยไม่ได้คบหากับเขาเราไปฟังแก้มเล่ากันดีกว่าค่ะวันนี้ขอมาพูด เรื่องไหนๆก็มันก็เป็นเรื่องเป็นข่าวแล้วแบบไหนๆก็ทําให้มันเป็นข่าวแล้วเรื่องพี่หอไฮโซก็มารอที่ขอพี่ขนามันนะคะเมื่อประมาณสี่ปีก่อนอะพี่หอเนี่ยพี่คนเนี้ยเขาเคยมาจีบแก้มเสร็จแล้วปุ๊บตอนนั้นนะด้วยความที่เราเด็กเราอะไม่รู้เราก็แบบไม่รู้ว่าเออเขาชอบหรือเขาจีบแต่แบบแต่ละอย่างละตอนนั้นอะคือแบบ ไปไหนก็จะต้องแบบว่ามีบอดี้การ์จนแบบกลัวแบบเพี้ยคุยกับเพื่อนแล้มันไม่ใช่อะ่ะเชิญครับราตรีสวัดครับคุณผู้หญิงอยู่อย่างเงี้ยไปห้างไปอะไรอะ่ะก็ต้องมีคนแบบเดินตามประกบเว้ยนี่รู้สึกว่าแบบกูเป็นใครอะไรอย่างงี้นึกออกปะแล้วแบบรู้จักกับพี่เขาวันแรกใช่ปะเดี๋ยวแปะคลิปให้ดูรู้จักวันแรกแจกสรอยเพชรมึง ปลกงงเลยแปลงมะไรจริปะถ่ายรูปอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยขับตั้งตัวเฮ้ยเบ้นสามสิบแปดกันหลังเดี๋ยวนะตอนแรกคิดว่าเป็นเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อวาวอะไรอ่ะบางวันจะนั่งเบ้นบางวันมีคนขับรถบางวันนั่งวีนมึง กูก็ไม่เข้าใจว่าแล้วมึงจะนั่งวินทําไมในเมื่อมีตังอะนี่ก็พยายามคิดไม่ตกว่าแบบมึงสมระมัธยัสหรืออะไรแต่แต,แต่แต่พี่เขาว่าไม่เคยแตกเหนือต้องตัวเลยนะแต่ในแชทเขาจะพยายามแบบว่ารวบลัดตัดตอนอะเขาพยายามเรียกที่รักเขาพยายามแบบมันแบบคอมมิตกับเขาอะซึ่งเนี่ยไม่เขาพยายามขอเป็นแฟนในระยะเวลาแบบสามอาทิตย์อย่างเงี้ยมึงมาเรียกกูที่รักซึ่งมันไม่ใช่นีก่ก็บอกปะแล้วพอเวลาผ่านไปอะ นี่ก็แบบเฟดออกคือก็คุยกันได้แต่โอเควางโพสิชันว่าเป็นพี่น้องกันนะึกออกปะก่อนหน้านี้นะคะแก้มก็ได้ขายรถยิ่อยู่ก็แบบไม่เข้าใจว่าแบบเขาจะมาเทสรถทำไมเว้ยพยายามพาแฟนใหม่คนมาเพื่อจะมาเทสรถมาแบบเออป้าพี่ว่าเอารุ่นนี้แตออ่ไหนลองขับรุ่นนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วพอจะมาจำจะเอาคันเดียวที่มันเหลืออยู่ทั้งโชว์รูมเนี้ย นางก็บ่ายเบี่ยงแบบเดี๋ยวพี่ติดประชุมด่วนแบบเออก็เฟรพรดพอเวลาผ่านไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วก็เห็นแบบเออเอาเขาหน่าจะเลิกกับพี่ก่อนหน้านี้แล้วละมั้งอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบว่าอะไรดนใจไม่รู้เว้ยให้ให้เนี่ยคือมันคือความเสือกอ่ะนึกออกปะทักไปเว้ยนี่ทักไปไนนกไว่า พี่คะ่ะเลิกกับพี่นี่แล้วเหรอคะเห็นแบบบเขาคบกับดาราน่ารักมากใจอะแค่แบบอยากจะเมาเพราะรู้สึกว่าแบบรูทีนทำลายชีวิตเขาแปลกๆทีนี้เวลาผ่านไปเฮียเขายังไม่เลิกกับพี่คนล่าสุดแต่อีประเด็นคือพี่คนล่าสุดอะคือคือคือเขาคบสอนเว้ออมเงินคนนี้ไปให้คนโน้นหลอกเงินคนโน้นแะลให้คนนี้อนยะู่อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ โชคดีมากเลยอะที่แบบไม่ได้เสียหายอะไรหรือแบบไม่ได้มีอะไรที่มันเกิดเลยไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ยนี่อะไรที่มันเร็วเกินไปอะมึงต้องมีความสงสัยเว้ยเอออะไรประมาณนั้นแต่แบบส่วนตัวคือพี่ขนาแบบไม่ได้เสียหายไปมากกว่านี้ก็คือแบบดีแล้วนะคะงงมากเลยไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวได้อะ งานนี้ไม่รู้เลยนะคะว่าจะมีใครออกมาแชร์อะไรในฮอตอีกไหมคงต้องติดตามกันต่อไปหากมีอะไรเพิ่มเติมแอดจะ,ะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ